ตอนนี้รัฐบาลรักษาการอยู่ แล้วก็มีประเด็นของเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุที่มีการปรับเรื่องของเกณฑ์ใหม่เนาะไปจนถึงขอบวกเรื่องนี้ไปด้วยเลยละกัน
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของตัวการโยกย้าย หรือว่าการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะตำแหน่งทางด้านความมั่นคงครูใหญ่มีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ทั้งเบี้ยผู้สูงอายุทั้งการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
สองอย่างเนี้ยในขณะที่คุณเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่ง
อืมครับ
อืม
การแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
ข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการระดับสูงหรือข้าราชการที่เกี่ยวความมั่นคงเนี่ย
ครับ
อืม
มันคือเห็นเจตนาที่ชัดเจนว่าคุณพยายามที่จะวางเกมวางหมากไว้สำหรับการควบคุม
อืม วางคนของตัวเอง
อืม
รัฐบาลหน้า
อืม
หรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วถ้าเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุที่มีการปรับเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นนโยบาย
อืม
อืม
ซึ่งการกระทำอะไรที่เป็นไปในเชิงนโยบายเนี่ย
อืม
มันหมายความว่ารัฐบาลต่อไปต้องมาดำเนินการต่อ
อืม
อืม
โดยที่คุณไม่ได้ถามเขาเลยว่าเขาโอเคไหม
อืม
แต่เขาว่าตามกฎหมายทำได้
ก็ทำได้ตามกฎหมายแต่คุณควรทำไหมล่ะที่จะทิ้งขี้ไว้คนอื่นอ่ะ
อืม
อืมอืมอืม
หรือจะวางกับดักใดๆไว้ถ้าคุณไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
อืมอืม
ต่อ
หรือเขาคิดว่าเขาจะเป็นรัฐบาล
ใช่ไหมครับ
ก่อนจะวิเคราะห์ต่อก่อนจะวิเคราะห์ต่อเฮ้ยเราไม่ได้กินมานานแล้วเฮ้ยกินอะไรนี่
โอ้
เฮ้ยเราไม่ได้กินมานานแล้วเฮ้ย
ช็อก
เฮ้ยสุดยอดเลยพวกเราเฮ้ย
ทำไมเหมือนแบบเหมือนสตรอเบอรี่ไม่แบบตายแล้วอ่ะ มันลอยแบบลอย ลอยลอยอืดอยู่ในแก้วกู